หลายคนก็ถกเถียงหลังจากที่หมอปลารวมไปถึงคณะ
ค่ะ
และสื่อมวลชนและก็ทางทีมของข้าราชการสำนักพุทธตำรวจ
อืม สำนักพุทธ ฝ่ายปกครองจังหวัด
ไปที่วัดดงสว่างธรรมครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นที่พัก สงฆ์ของหลวงปู่แสง
ค่ะ
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเข้าไปที่ สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ยโสธร
ค่ะ
ก็ตอนแรก
อืม
ก็เกิดดราม่าว่าโอ้ทำไมพฤติกรรมของท่านตามข้อร้องเรียนของผู้เสียหาย
ค่ะ
ว่าถึงไปสัมผัสตัวผู้หญิงทำไมถึงไปจับ ของลับไปจับส่วนที่ไม่ควรจะจับ
ค่ะ
เนี่ยมีการพูดคุยปรากฏว่าพอจะถึงวันนี้กระแสก็จะตีกลับเพราะว่า ทุกคนทราบแล้วว่าหลวงปู่แสงเนี่ยท่านอายุมาก
ค่ะ 98 ปี
เกือบ 98 ปี
ค่ะบวชมา78 พรรษา
และตลอดการบวชของท่านที่ครองพระเหลืองท่านไม่เคยประพฤติอะไรที่ไม่เหมาะสมเลย
ค่ะ ค่ะ ท่านเป็นพระสายวัดป่า
เป็น
สายธรรมยุทธ์ท่านก็เป็นสายปฏิบัติแล้วก็คือท่านเคยปฏิบัติธรรมกับพระเกจิชื่อดังอย่างเช่น
พระปฏิบัติ ใช่
หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นเนี่ย
ครับ ทีนี้กระแสตีกลับอะไร
ค่ะ
ตีกลับการทำงานของหมอปลา
และสื่อมวลชน
ว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าเป็นการไปแบบ ไม่ให้เกียรตินะครับแล้วก็ไม่ได้แสดงความเคารพศรัทธา
คือคนบอกว่าการออกมาตีแผ่วงการสงฆ์เป็นเรื่องดีแต่ว่าก็ต้องมองถึงความเหมาะสมอย่างกรณีนี้เป็นเรื่องของพระเกจิที่ท่านอายุมากแล้วนะทำอย่างไรให้มันเหมาะสมไม่ใช่ไปทุกกรณีที่จะไปบุกแล้วก็ไปนั่งด่าท่านอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย โฟกัสมันไม่ได้อยู่ที่ หลวงปู่แสงอย่างเดียว
หลวงปู่แสง ใช่ค่ะ
คือพยายามจะสื่อถึง พระลูกวัดไม่ว่าจะเป็นพระ
ลูกศิษย์
อุปถากนะครับที่คอยดูแลหลวงปู่แสงอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ที่ประกบอยู่อะค่ะ
นะฮะรวมไปถึงโยมอุปถากที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินและผลประโยชน์
เนื่องจากว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหลวงปู่แสงท่านเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
คนแถวนั้นคือทีมงานหมอปลาหรือสื่อมวลชนไม่มีใครรู้มาก่อน
อืม
นะฮะแต่พระและโยมอุปถากที่อยู่รายรอบ
ค่ะ
ท่านรู้อยู่แล้วว่า หลวงปู่แสงเนี่ยท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์และเป็นโรคสมองเสื่อมด้วย
ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานกระแสที่ตีกลับเรื่องนี้เนี่ย
อืม
คือความไม่เหมาะสมของ สื่อมวลชนและก็หมอปลา
ค่ะ
รวมไปถึงภรรยาของหมอปลาด้วยที่บอกว่าแสดงพฤติกรรมที่ก้าวล่วงเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่เหมาะสมเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนั้นที่มีการถกเถียงกันอยู่ฮะ
ค่ะ
แต่เวลาหลวงปู่ทำเนี่ยหลวงปู่จะไม่รู้ตัว
ทำไมอะคะทำไมไม่รู้ตัวอะคะ
เอาเป็นอัลไซเมอร์
มาขอโทษครับแล้วทำไมวันนี้ถึงรู้ตัวถึงไม่พอใจพวกคณะผมฮะ
เมอร์ เอาโรคอัลไซเมอร์นี่มันไม่ได้เป็นตลอดใช่ไหม
อ๋อ ฉลาดเป็นโลกนี้ฉลาดเป็นนะ
เป็นตอนเจอผู้หญิง
อันนี้มันไม่ใช่โรคมากกว่าพี่
ไม่แล้ว
นี่มันเป็นการแก้ตัวครับ
ไม่
มันเป็นโรคแก้ตัวครับเพราะเราพูดอะไรเนี่ยหลวงปู่ท่านรับรู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
หมอปลา หลวงปลาเชื่อในอริยะไหม
อย่าพูดเรื่องอริยะนะครับตอนนี้คือพูดถึงพฤติกรรมนะครับไม่พี่หลวงพี่แปลกอัลไซเมอร์โรคของหลวงปู่เนี่ย เน้นแต่อวัยวะเพศกับนมและหอมแก้ม มันแปลก
เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะที่หมอปลาได้พูดแล้วก็พูดต่อหน้าหลวงปู่แสงนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีการตั้งคำถามแล้วก็นักข่าวก็ถามณวันนั้นนะถ้าคุณผู้ชมจำได้แล้วก็ได้ยินก็คือว่าหลวงปู่ป่วยแต่หลวงพี่ไม่ได้ป่วยด้วยนี่หลวงพี่ไม่ได้ป่วยด้วยทำไมไม่ห้ามเมื่อรู้ว่ามันจะมีภาพหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับสงฆ์กับโยมผู้หญิง
ใช่เพราะว่าคลิปที่ออกมาตอนแรกที่ออกมาเปิดโปงแล้วก็ไปบุกจับครั้งนี้คุณผู้ชมทุกครั้งที่เกิดกรณีอย่างเงี้ยค่ะที่ว่ามีการล้วงการจับสีกาหรือว่าจับผู้หญิงเนี่ย เห็นไหมคะว่าฆราวาสก็อยู่ พระที่เป็นพระอุปถากก็อยู่ ทำไมถึงไม่มีใครห้ามในเมื่อรู้ว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยอาการคือหลงหลงลืมทำอะไรอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะว่าข่าวเนี่ยบอกว่า หลวงปู่แสงเนี่ย ป่วยหนักขนาดที่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินจะเหินเนี่ยต้องมีคนประคองต้องลุกต้องจับนั่งอะ
ท่านอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าท่านทำอะไรลงไป
รวมถึงกรณีของผู้หญิงเนี่ยแหละคือเขาบอกว่าจริงๆป้ายก็แปะตั้งแต่ทางเข้าวัดแล้วว่า ขออนุญาตว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าเข้าใกล้ท่านแล้วก็อยู่ในที่ที่เหมาะสมแต่ไกลเหมาะสมแต่ทำไมถึงยังขึ้นไปนั่งกับท่านได้อีกเหมือนกับเพราะว่าในคลิปจะมีเสียงอีกคนหนึ่งที่คอยบอกว่าเข้ามาใกล้ๆสิเข้ามาใกล้ๆสิรวมถึงกรณีของแฟนหรือว่าเมียของหมอปลาค่ะ
น้ำฟ้า
ใช่ที่มีการใช้คำถามหรือว่าการพูดคุยกับหลวงปู่แสงหรือว่าทีมวันนั้นที่เกิดขึ้นนะคะคำค่อนข้างรุนแรงนะเดี๋ยวฟังบางช่วงที่ชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามเยอะเหมือนกันเชิญเลยค่ะ
ที่ได้รับความเสียหายจากวัดนี้โดยหลวงปู่จับนมนะคะพาลูกหลานมาตรงนี้ได้เลยนะคะหรือมาร้องในเพจได้เลยนะคะจะได้รู้ว่ามีกี่คน อย่าให้ผู้หญิงโดนรังแกโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะมันไม่ถูกต้องอยู่ในผ้าเหลืองร่มกาสาวพัสยังไม่รักษาพระธรรมวินัยอย่างนี้เราจะเคารพกราบไหว้ต่อไปเพื่อ
ถ้าลูกถ้าเมียหรือว่า
พวกคุณคุยเก่งทำไมพวกคุณไม่มาบวชเลย
ก็ยังมีนักข่าวช่องหนึ่งด้วยนะฮะที่โยนคำถามไปหรือว่าถามระหว่างที่หมอปลาเนี่ยเข้าไปหาหลวงปู่แสงลองฟังเสียงทางมุมของทางสื่อมวลชนกับพฤติกรรมที่ชาวเน็ตบอกว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า
หลวงพี่โดนแบบนี้หลวงพี่จะรู้
เมียหลวงพี่ลูกหลานพี่มาโดนจับนมที่ยิ้มหน้า
รู้สึกยังไงคะอู้ดีมากเลยมหัศจรรย์มากเลย
เจ้าวันจับเอ้ยเก
ต้องแบบอู้ต้องมีอภินิหารในร่างกายแน่นอน
โคตรสุดยอดอะจับนมได้อะ
อู้โรคภัยไข้เจ็บต้องไม่มีแน่นอน
ไปจับนมจับ
เคยคิดไหมคะว่าเขาอาจจะมากราบไหว้เฉยๆเขาไม่ได้อยากจะมาให้มาล้วงหรือว่ามาอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็ไม่ต้องมาก็ได้
หลวงปู่ขารู้ตัวไหมคะเวลาญาติโยมหาแล้วบอกให้เขาขยับเข้ามาใกล้ๆโอบกอดหอมอะไรพวกนี้ค่ะ
แน่นอนนะครับเมื่อพระอุปถากก็บอกกับสื่อมวลชนกับหมอปลาแล้วนะครับว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ ใช่ค่ะหมอยืนยัน
แล้วเราก็ได้รับคำยืนยันจากคุณหมอที่ทำการรักษาของหลวงปู่แสงด้วยนะครับโดยหนึ่งในนั้นก็คือนายแพทย์ทรงพลยืนสุขแพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธรก็โพสต์ข้อความยืนยันว่าหลวงปู่แสงเนี่ยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โรคสมองเสื่อมด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือทีมแพทย์เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว
ค่ะ
ที่ไม่ว่าจะการรักษาของหลวงปู่แสงในตลอดหลายๆปีที่ผ่าน
อือฮึ
มาจนถึงวันนี้แต่สิ่งที่ก็จะชวนคุณผู้ชมคุยด้วยเหมือนกันว่า
ค่ะ
ในเมื่อมีภาพแบบนี้ปรากฏ
อืม
ในเมื่อคนรายรอบหลวงปู่แสงรับรู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นคือสิ่งที่จะต้อง มาฉุกคิดกันแล้วว่าคนที่อยู่รอบๆพระเกจิหรือพระปฏิบัติที่ท่านมีอาการป่วยแบบนี้
ค่ะ
จะต้องดูแลท่านอย่างไรเพื่อให้
เหมาะสม
มีความเหมาะสมในขณะเดียวกัน
ค่ะ อืม
ทีมงานหมอปลาอาจจะต้องกลับมาฉุกคิดในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
เวลาที่มีเรื่องร้องเรียนแบบนี้เข้ามาและจะเข้าไปหาพระผู้ใหญ่แบบนี้
ให้ ค่ะคือตอนนี้ล่าสุดค่ะบอกว่าตัวของหลวงปู่แสงนะคะท่านมาจำวัดอยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกแล้วนะคะย้ายไปอยู่ที่อำนาจเจริญเพื่อรักษาตัวนะคะหลังจากที่ตอนแรกที่ไปเนี่ยคือที่ยโสธรตอนนี้เท่ากับว่าอยู่ที่อำนาจเจริญแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็มีชาวบ้านกว่า200คนที่เหมือนกับเป็นลูกศิษย์แล้วก็ศรัทธาท่านนะคะเข้ามาให้กำลังใจต้องตามค่ะเพราะว่าเท่าที่เช็คมาเบื้องต้นเนี่ยทรัพย์สินของหลวงปู่แสงอ่ะพี่กฤษคุณผู้ชมอยู่ในธนาคารนะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
57 ล้านบาท
ก็เป็นเงินที่เป็นเงินทำบุญมาตลอด
แล้วคือเวลาคนมากราบไหว้ท่านเนี่ยที่เอาท่านมานั่งรับแขกอย่างเงี้ยตังครั้งหนึ่งในการทำบุญอ่ะ
ท่านเป็นพระมา ครับ อืม
วันหนึ่งเขาบอกว่าหลักแสนหลักหมื่นเลยค่ะ
ครับ
ใครดูแล
นี่แหละนี่แหละที่ต้องทำกันต่อนะฮะ